สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 5 เมษายนนะครับ ว่ามีคู่ไหนและลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ซาแลร์นิตาน่าเสมอซัสโซโล2-2 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเสมอแวร์เดอร์เบรเมนไป1-1 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ลิวชนะโอลิมปิกมาร์เซย์ไป3-1 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษลอตเทอร์แฮมพ่ายกับทางด้านพีมัตไป0-1 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมันฮันซ่าลอสต็อกชนะเวลเฮน3-1 และพาเดอร์บอลพ่ายกับด้านแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป2-3 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลี บารี่พ่ายกับด้านเคโมนิเซ่ไป1-2 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เอลเช่พ่ายกับด้านเลอันโอเบโด0-2 และอามาโรเบียต้าชนะลาซิ่งฟอร์โรส3-1 ผลฟุตบอลเอเตอร์ดิวิซีของเนเธอร์แลนด์ MVV มาดริดชนะเฮลมอสสปอร์ต3-0 คัมบูพ่ายกับด้านเดนฮาร์ดไป0-2 ดอร์เดชชนะเดอะกัปสคัพ2-1 ท็อปออสชนะ FC ไอเฟน2-1 และเทสตาชนะ PSV ยุชนไป3-1 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ